สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ผมศาสนาจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแว ประธานองค์กรสหกิจคริสเตียนแห่งประเทศไทย และศาสนาจารย์ประจำคริสตจักรร่มเย็นถนนพัฒนาการ วันนี้มีโอกาสมา ทักทาย ผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เป็นไงบ้างครับ ใน เวลานี้ ผมหวังว่า สถานการณ์ต่างๆใน ประเทศไทย ก็ ช่วยทำให้ เรามีความสงบ ประเทศของเรามีระเบียบมากขึ้น แล้วก็ประเทศของเราก็กำลังปฏิรูป สังคมของเรา เราก็กำลังรอคอยอยู่นะครับว่า จะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ผมเป็นคนที่ ชอบมองอะไรในทางบวก มองอะไรในทางดี อะไรที่มันผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไป เราไม่สามารถที่จะ นำมา รื้อฟื้นมันอีก ผมเคยพูดในรายการนะครับบอกว่าคนที่น่าสงสารคือใคร แต่ที่จริงนะคนที่น่าสงสารนั้นมี มีหลายประเภทนะครับ แต่ประเภทหนึ่งที่ผมอยากจะพูดในตอนนี้ก็คือว่า คนที่ นำเอา ความล้มเหลวนะคิดถึงความล้มเหลวที่เกิดขึ้น วันวาน และก็นำเอาความวิตกกังวล ในสิ่งที่ยัง ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย เอามา คิด มาเป็นกังวล เอาเรื่องเมื่อวานนี้ และเอาเรื่องพรุ่งนี้ เอามาอยู่ในวันนี้ ถ้าคนเราเอา ชีวิตวันนี้นะครับ นำเอาความล้มเหลวของเมื่อวานและเอานำความกังวลสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยที่มันไม่รู้จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ย เอามาอยู่ในวันนี้โอ้โหหนักใจอะทำอะไรไม่ได้อะ ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันผ่านไปแล้ว เราอย่าไปร้องไห้กับนมที่มันหกแล้ว อย่าร้องไห้กับมือซ้ายที่หายไปแต่คุณยังมีมือขวา ที่จะทำได้ใช้มือขวานะครับ ที่เราทำได้ แล้ววันพรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดหรือไม่เกิดที่เรากังวลอยู่ นักจิตวิทยาเขาบอกอย่างนี้ว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากลัวสำหรับวันพรุ่งนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเลย เพราะว่าเราจินตนาการไปเรื่อยๆคิดว่ามันจะเกิดนั้นเกิดอันนี้แล้วเมื่อเราจินตนาการไปในทางไม่ดีเนี่ยมันก็จะสร้างความความทุกข์ ความกังวล ได้ผลิตเอาพลังในทางลบออกมาในทางที่ไม่ดี ทำให้เราอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะครับดังนั้น วันนี้ก็อยากจะมาคุยให้กำลังใจกับท่านที่อยู่ทางบ้านหน่อยนะครับ เรื่องที่ผมอยากจะมาคุยวันนี้ น่าจะเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ย คงอยากจะรู้ บางท่านก็รู้แล้ว แต่ว่าอาจจะรู้ยังไม่สมบูรณ์ บางท่านยังอาจจะไม่รู้เลย แต่บางท่านอาจจะรู้อะไรที่ผิดๆก็วันนี้ผมก็อยากจะมา แบ่งปันนะครับ ที่จะบอกถึงความรู้ ที่ควรจะรู้ ผมในฐานะที่เป็นคริสตศาสนิกชน เป็นคริสต์ที่เขาว่านะคริสต์มีนิกายใหญ่ๆอยู่สองนิกาย คือ โรมันคาทอลิกถือที่ทั่วๆไปเขาเรียกว่าคริสตังนะฮะ และก็มีโปรเตสแตนต์ นะที่เขาเรียกกัน ทั่วๆไปที่เราเคยได้ยินว่าคริสเตียน ก็จะมีสองนิกายใหญ่ๆ ทั้งสองนี้เราก็ถือพระคัมภีร์เล่มเดียวกันนับถือพระเจ้าเหมือนกัน ค่านิยม ที่ทางปฏิบัติเราก็ยึดอยู่มายึดโยงอยู่นะในใน ทางเดียวกัน ทีนี้ในฐานะที่ผมเป็นคริสเตียนผมก็จะพูดถึงเรื่อง ของคริสเตียนเออพวกคริสต์นี่เขา คิดยังไงเขาเชื่ออะไรมีหลายคนบอกว่าคริสต์ ผมเคยถามคนนะฮะว่าคุณรู้จักไหมเรื่องคริสเตียนโอ้เขาบอกว่ารู้จักเป็นศาสนาของฝรั่ง นั่นที่ที่เขาเขาเข้าใจกันว่าเป็นศาสนาตะวันตกเป็นศาสนาของฝรั่ง ก็ถูกส่วนหนึ่งเพราะฝรั่งก็ นับถือ นะครับพระเจ้านับถือพระเยซูคริสต์ เหมือนเหมือนกับคนไทยหรือคนไทยนับถือคล้ายๆกับเขานะครับก็บอกว่าศาสนาคริสต์เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ เป็นของตะวันตก แต่ว่าที่ผิดก็คือว่า เป็นของตะวันตกมีจุดกำเนิดจากตะวันตกมันไม่ใช่ นะครับ ศาสนาคริสต์ก็เหมือนศาสนาทั่วไป ในแง่หนึ่งนั่นก็คือว่าเป็นของสากล มีประชากรทั่วโลกที่ นับถือศาสนาคริสต์ประมาณ สองพัน ล้านคน ทั่วโลกนะครับที่นับถืออยู่ในในขณะนี้ ทีนี้ ถ้าศาสนาคริสต์ไม่ใช่เป็นศาสนาของฝรั่ง และเป็นของใคร ทำไมจึงมีพวกฝรั่งเยอะแยะมาเผยแพร่ ศาสนาศาสนาคริสต์เนี่ยทำไมส่วนมากเป็นพวกฝรั่ง และจุดกำเนิดของศาสนาคริสต์กำเนิดอยู่ที่ไหน คำว่าเยซูเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นภาษาฝรั่งนะครับเยซูเนี่ยเป็นภาษาของ ประเทศยิวหรืออิสราเอลในทุกวันนี้ จุดกำเนิดของศาสนาคริสต์มันเริ่มต้นจากตะวันออกกลาง ที่ประเทศ อิสราเอลนะครับ อันนั้นก็อยากจะทำให้ความ กระจ่างเกิดขึ้นนะครับ คำว่าเยซู ในภาษา ฮิบรู หมายถึง ผู้ช่วยให้รอดหรือว่าพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และเราคงจะได้ยินคำว่าคริสต์ ติดไปด้วยนะครับ คำว่าคริสต์เนี่ยมันมาจากคำว่า Christ นะครับ ซึ่ง มีความเป็นมาที่แปลมาจากภาษากรีก ซึ่งหมายถึงผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งผู้ที่ได้รับการเจิมผู้ได้รับการฉโลมผู้ได้รับการ ส่งมา ผู้ได้รับการแต่งตั้ง อันนี้อันนี้คือความหมายของคำว่าคริสต์ดังนั้นเยซูคริสต์จึงหมายถึงว่าบุคคลที่ชื่อว่าเยซู ผู้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนะครับอันนั้นก็ หวังว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็คงจะได้เข้าใจในความหมายอันนี้ ถ้าได้จริงแล้วศาสนาคริสต์มีความเกี่ยวข้อง มากมายนะครับกับ ศาสนายูดาย คือเรื่องพวกยิว มันมี รากเหง้ามาจากที่นั่นนะครับ โดยที่ในศาสนายูดายหรือว่าพวกอิสราเอลหรือพวกยิวนะครับ ซึ่งมีเขาเรียกว่าอับราฮัม เป็นต้นกำเนิด ของ ประเทศนี้ หลังจากอับราฮัมคนนี้เขามีประสบการณ์ ที่ได้รู้จักพระเจ้าอับราฮัมนี้อยู่เจริญเติบโตในเขตแดนของ อาหรับนะครับที่อิรักในปัจจุบันนี้ ในพระคัมภีร์ได้บันทึกเรื่องของอับราฮัม ว่า เมื่อก่อนนั้นเขาไม่ได้นับถือพระเจ้า ไม่ได้กราบไหว้พระเจ้า ญาติพี่น้องของอับราฮัม ก็กราบไหว้เทพเจ้าต่างๆกราบไหว้ดวงอาทิตย์กราบไหว้ดวงจันทร์กราบไหว้เทพเจ้าเยอะแยะ แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้ มีประสบการณ์คือว่าพระเจ้าได้มาปรากฏกับเขา และสำแดงกับอับราฮัมว่า พระองค์เป็นพระเจ้าผู้มหิทธิฤทธิ์ทุกประการ แล้วก็พระเจ้าก็ตรัสกับอับราฮัมว่าพระองค์จะอวยพรให้แก่เขาและครอบครัวของเขาภรรยาของเขาว่าชื่อว่า ซาราย พระเจ้าอวยพรบอกว่า นี่นะเราจะอวยพรให้แก่เจ้า และอวยพรให้แก่พงศ์พันธุ์ของเจ้า พงศ์พันธุ์ของเจ้านั้น จะขยายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าและเหมือนเมล็ดทราย ที่ อยู่ที่ทะเลนี้ และพระเจ้าบอกว่า เจ้าจงไป ยัง ดินแดนแห่งหนึ่งที่เราจะชี้ให้แก่เจ้า แต่นั้นอับราฮัมก็เดินทางออกจากบ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองเออร์ แล้วก็ค่อยพัฒนาขึ้นและก็ในที่สุดเดินทางมาสู่ดินแดนที่เรียกว่าคานาอัน นะครับ ซึ่ง อยู่ในตะวันออกกลางในทุกวันนี้นะครับ หลังจากนั้น อับราฮัมก็ มีลูกมีหลาน และก็เจริญเติบโต และก็เข้าไปอยู่ใน อียิปต์ ระยะหนึ่งหลายร้อยปี จนกระทั่งเกิดลูกหลานเต็มแผ่นดินคนที่เคยชมภาพยนตร์พระบัญญัติสิบประการก็คงจะมีภาพประทับใจในเรื่องนั้นที่ว่า ชนชาติอิสราเอลได้พ้นจากการเป็นทาสที่อยู่ในอียิปต์อยู่ภายใต้การปกครองของฟาโรห์ในสมัยนั้นพระเจ้าได้นำเขาออกจากเรือนทาสนะครับและก็ข้าม ทะเลแดงและก็ คนที่ดูหนังเรื่องพระบัญญัติสิบประการก็จะพบว่าทะเลแดงนั้นก็แหวกออกและก็ชนชาติอิสราเอลก็เดิน ข้าม ทะเลแดงนั้นเข้ามายังแผ่นดิน ที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ นะครับเขาได้เดินวงวกเวียนอยู่ในป่าในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี และหลังจากนั้นในสมัยต่อมาในสมัยของโยชูวา ก็ เป็นคนที่นำเอาชนชาติอิสราเอลเข้าไปครอบครองในแผ่นดินคานาอัน พระเจ้าได้สัญญาไว้กับอับราฮัมที่สำคัญอันหนึ่งนอกจากจะอวยพรให้แก่ครอบครัวของเขาให้เจริญรุ่งเรืองแล้วบอกว่า จะมีผู้หนึ่ง ที่จะเกิดมาในพงศ์พันธุ์ของเขา และผู้นี้ก็จะเป็นพรให้แก่คนทั้งโลก ผู้นี้จะเป็นผู้ช่วยให้รอดของโลก ที่จะช่วยให้มนุษย์พ้นจาก เวรกรรม พ้นจากบาปกรรมให้พ้นจากหนี้กรรมทั้งหลาย นั่นสิ่งที่พระเจ้าได้สัญญาและบอกไว้กับอับราฮัม อับราฮัมก็รอคอยนะครับ ชนชาติอิสราเอลก็รอคอยมาโดยตลอดสิ่งเหล่านี้ได้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ทั้งของคนยิวและในพระคัมภีร์ของคริสเตียนก็มีความเหมือนกันในเรื่องนี้ จนกระทั่ง วันหนึ่ง วันที่พวกเขารอคอยก็ เกิดขึ้น ในช่วงนั้น ประเทศอิสราเอล อยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมัน และชนชาติอิสราเอลก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทาน พระผู้ช่วยให้รอดเพื่อที่จะนำเขาออกจากการครอบครอง ของอาณาจักรของโรมันในสมัยนั้น และก็ขอให้ พระผู้ช่วยให้รอด ที่จะมาช่วยเขาให้พ้นจากโพยภัยให้พ้นจากความยากจนให้พ้นจากความทุกข์ให้พ้นจากความบาปที่เขาได้มีอยู่ เขาได้อธิษฐาน จนกระทั่งมีวันหนึ่ง คำอธิษฐานของเขาก็สำเร็จผล พระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ของพระองค์มาพบกับหญิงคนหนึ่ง และหญิงคนนี้เป็นคนชอบธรรม เป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานชื่อว่านางมารีหรือมาเรีย และพระเจ้า ได้ตรัสผ่านทางทูตสวรรค์บอกกับนางมาเรียบอกว่าเธอจะประสูติบุตรชาย นางมาเรียบอกว่าข้าพเจ้าจะประสูติบุตรชายได้ยังไงเพราะว่าข้าพเจ้า เป็นเพียงแต่หญิงพรหมจารียังไม่ได้แต่งงานมีแต่คู่หมั้น ที่ชื่อว่าโยเซฟ แต่ว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็บอกกับนางบอกว่า เธอจะมีบุตรโดยเดชะฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งงานที่จะมีบุตรแต่เธอจะมีบุตรโดยฤทธานุภาพที่มาจากเบื้องบนเธอจะตั้งครรภ์และก็เธอจะคลอดบุตร และจงตั้งบุตรชายนั้นว่าเยซูที่แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด และพระเยซูคริสต์ก็เติบโตขึ้น จนกระทั่ง พระองค์พระชนมายุได้สามสิบ พระองค์ไปที่แม่น้ำจอร์แดน ก็เข้าในพิธีอันหนึ่งที่เรียกว่าบัพติศมาที่แปลว่าจุ่มน้ำนั่นนะครับ แล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ได้เสด็จลงมาเหนือ องค์พระเยซูคริสต์และพร้อมกับมีเสียงบอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก และหลังจากนั้น พระเยซูคริสต์ก็เริ่มต้น ออกไปเทศนา และก็สั่งสอน ให้คนทั้งหลายนั้นได้กลับใจสมัย จากความผิดและความบาป ให้เขาเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดี และก็สอนให้เขารู้ว่าความบาปนั้นนำไปสู่ความหายนะ ความบาปนำไปสู่ความตาย ความบาปนำมาซึ่งความทุกข์ และพระเยซูคริสต์ได้ออกไปสอนหลายประการ ให้คนได้สำนึกถึงความไม่ถูกต้องในชีวิตของตน และพระเยซูคริสต์ได้ออกไปกระทำการดี โดยการรักษาคนเจ็บคนป่วย พระองค์ก็ทำให้คนตาบอดเห็นได้ ทำให้คนง่อยเดินได้ ทำให้คนโรคเรื้อนหายสะอาด และก็ทำให้คนตายเป็นขึ้น คนทั้งหลายก็โจษจันกันว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใด เขาอยากจะรู้ว่า พระองค์เป็นผู้ใด เพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่พระองค์สอนแตกต่างไปกว่าอาจารย์ต่างๆที่เขาได้ยินมา และสิ่งที่พระเยซูกระทำการอัศจรรย์มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักษาคนเจ็บคนป่วยไม่ว่าจะเรื่องทำให้คนตายเป็นขึ้นหรือว่าพระองค์ห้ามคลื่นห้ามลมในทะเล เขาพากันสงสัย และก็ตั้งคำถามว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ใดหนอ และเมื่อพระเยซูคริสต์ได้ดำเนินต่อไปพระองค์ก็สอนและก็เริ่มต้นเปิดเผยให้เขารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ได้สอนว่าพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอดมาเพื่อที่จะปลดเปลื้องมนุษย์ให้พ้นจากความบาปมาเพื่อที่ชี้ทางสว่างนำเอาสันติสุขมาสู่จิตใจพาให้กลับไปรู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าเดียวของสากลโลก และพระเยซูคริสต์จึงได้สอนอย่างนี้ว่าเราเป็นทางนั้นเราเป็นความจริง และเราเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาเว้นไว้มาทางเรา และพระเยซูคริสต์ก็ได้ประกาศว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่ได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ และพระองค์ร้องเรียกร้องเชิญคนทั้งหลาย อย่างนี้ว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย ผู้ที่แบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุข และผู้ที่มาหาเราเราจะไม่ทิ้งเลย นั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กระทำ และเมื่อมาถึงปลายทาง หน้าที่และชีวิตของพระองค์ พระองค์ออกไปเทศนาสั่งสอน และทำพระราชกิจ สามปี ก่อนที่พระองค์จะเดินไปถึงจุดสุดท้าย นั่นก็คือว่าการตายบนไม้กางเขน การตายบนไม้กางเขนนั้น สำหรับเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่า แท้ที่จริงการตายบนไม้กางเขนมันเป็นการลงโทษ ชนิดหนึ่งในสมัยของโรมัน คือพวกที่ ทำผิดโทษหนักนะครับเขาก็จะเอาคนเหล่านั้นนะเอาไปตรึงที่กางเขน แต่เมื่อ คนต่างๆเหล่านั้น ที่ได้ยินพระเยซูสอนบางคนก็มีความอิจฉาริษยา ก็ไปแจ้ง ต่อผู้ที่มีอำนาจในอาณาจักรของโรมันในเวลานั้นบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยพูดหมิ่นประมาทเพราะว่าพระองค์ยกโทษความผิดและความบาป พระเยซูนี่ ไม่ใช่ เป็นศาสดา ผู้หนึ่งผู้ใดแต่มาอ้างตน ดังนั้นคนที่อิจฉาริษยาผู้นำศาสนาในเวลานั้นก็จะไปฟ้องร้องและในที่สุดก็ รวมหัวกัน ที่จะจับพระเยซู ขจัดพระเยซูออกไป เขาได้ฟ้อง และได้จับ และก็นำไปหาเจ้าเมือง และบอกว่าผู้นี้ เป็นคนบาป ผู้นี้ ทำให้ ศาสนาที่เขาเชื่ออยู่นั้น เกิดมีปัญหา เจ้าเมืองในยุคนั้นเพื่อที่จะเอาใจ พวกยิว ก็เลยอนุญาต ที่จะให้จับพระเยซู และก็ให้พระเยซูคริสต์นั้น ขึ้นศาล เขานำพระเยซูคริสต์มาที่ศาล และเมื่อปีลาตในเวลานั้นสอบถามซึ่งเป็นเจ้าเมือง คนต่างๆเหล่านั้นที่ได้ฟ้องท่านทั้งหลาย ท่านจะแก้ตัวอย่างไรพระเยซูคริสต์ไม่ได้แก้ตัว และพระเยซูคริสต์ ไม่พยายามในการที่จะ แก้ตัวให้พ้นผิดในเวลานั้นคนทั้งหลายก็อึ้งและก็คิดว่าทำไมพระเยซูไม่ทำ และไม่แก้ตัวเพราะว่าพระเยซูรู้ว่าภารกิจของพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะตาย บนไม้กางเขนเพื่อใช้หนี้บาป ดังนั้นพระองค์พร้อมที่จะเดินไปที่ไม้กางเขนและไปสิ้นพระชนบนไม้กางเขนรับเอา ค่าจ้างของความบาปเพราะว่าหลักในพระคัมภีร์บอกว่า เนื่องด้วย คนเราทุกคนทำบาป และค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตาย นั่นคือหนี้ ที่สำคัญสำหรับคนบาปจะต้องจ่าย และพระเยซูคริสต์ผู้ที่ปราศจากบาป พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์มาจากพระบิดา และพระองค์มีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างปราศจากบาป พระองค์จึงรับหน้าที่ในการเป็นที่เราเรียกว่าแพะรับบาปนั่นแหละครับ รับเอาบาปของมวลมนุษย์และก็ยอมสิ้นพระชนบนไม้กางเขน หลังจากที่เขาจับพระเยซูคริสต์เอาไปตรึง ก่อนหน้านั้นเขาเฆี่ยนตีถ่มน้ำลายรถตดตบหน้าต่างๆมากมายเนี่ยนะครับ พระเยซูคริสต์ผ่าน ความทรมานมากมาย ถูกเฆี่ยนตี อย่างหนักเขาเอามงกุฎหนาม มาสาน และก็ ใส่ลงไปที่ศีรษะของพระเยซูคริสต์แทงลงไปบนศีรษะ และเขาเอาพระเยซูคริสต์ เอาไปตรึงโดยเอาตะปูตอกที่ฝ่ามือและฝ่าเท้า และจนกระทั่งพระเยซูคริสต์ ได้กล่าวคำสุดท้ายว่าสำเร็จแล้ว และก็พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขนนั้น ด้วยคำกล่าวว่าสำเร็จแล้วหมายความว่าพระองค์ได้ทำหน้าที่ ในการเป็นพระผู้ไถ่ ไถ่มนุษย์ทั้งหลายพ้นจากบาปเสร็จสิ้นแล้วเขาก็เอาพระเยซูคริสต์เอาไปฝังไว้ในอุโมงค์ แต่สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากนั้น วันที่สามพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายซึ่งตรงกับวันอาทิตย์และนี่เป็นเหตุว่าทำไมพวกคริสเตียนหยุดวันอาทิตย์ เป็นวันที่เราทั้งหลายระลึกถึงการฟื้นคืนชีพของพระเยซูคริสต์ และพระเยซูคริสต์ หลังจากที่ฟื้นคืนพระชนแล้ว ก็ สถิตอยู่กับพวกสาวกอีกสี่สิบวันสี่สิบคืนและไป พิสูจน์พระองค์เองว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายจริง ให้สาวกที่กระจัดกระจายนั้นมีความมั่นใจว่า พระองค์ที่ตายบนไม้กางเขนนั้นตายจริง และบัดนี้พระองค์ได้เป็นขึ้นมาจากความตายจริงตามที่พระองค์ได้ตรัสล่วงหน้าไว้แล้ว หลังจากสี่สิบวันสี่สิบคืน พระเยซูคริสต์ได้มาพบกับสาวกและอีกคนอื่นๆอีกประมาณห้าร้อยคน ที่ภูเขามะกอกเทศ พระองค์บอกกับสาวกบอกว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกและประกาศและสั่งสอน ให้คนทั้งหลายที่เชื่อ เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็จะรอด ความบาปจะได้รับการอภัยใจใหม่ก็จะเกิดขึ้น และพระองค์ตรัสว่าอีกไม่นานพระองค์ก็จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เข้ามายังโลกนี้ ดังนั้นคนหนึ่งคนใดที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ในสมัยก่อนนั้นเรียกว่าเป็นสาวกของพระเยซู แต่ว่าต่อมาระยะหนึ่งสาวกของพระเยซูคริสต์นั้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่สาวกของพระเยซูคริสต์นั้นได้ออกไปเผยแพร่ออกไปประกาศ ให้แก่คนทั้งหลายได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ พวกคริสเตียนถูกข่มเหง พวกคริสเตียนถูกกล่าวร้าย แต่นั้นเขาเรียกพวกนี้ว่าเป็นคริสเตียน แปลว่าเหมือนพระเยซูคำว่าคริสเตียนนั้นเป็นคำดูแคลน เป็นคำดูถูก เป็นคำที่เขาเยาะเย้ยในยุคนั้น แต่พวกคริสเตียนนั้นรับเอาคำเยาะเย้ยเหล่านั้น เอามาเป็นอัตลักษณ์ของตน และยอมรับว่าตัวเองเป็นคริสเตียน ในยุคในสมัยก่อนๆนั้นการเป็นคริสเตียนนั้นยากมาก เพราะว่าเขาจะต้องร้องเรียกพระเยซูว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้า ในยุคนั้นในสมัยนั้นที่โรมเรืองอำนาจ จักรพรรดิเท่านั้นที่เป็นพระผู้เป็นเจ้า แต่นั้นถ้าไปเรียกคนหนึ่งคนใดว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้า คนเหล่านั้นจะถูกจับถูกประหารชีวิตหรือว่าถูกทำลาย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็มีคนที่ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์และยอมที่จะตายในความเชื่อของเขา เขาพร้อมที่จะพลีชีพ แต่เขาไม่ยอมที่จะทิ้งความเชื่อของเขาดังนั้นคำว่าเป็นคริสเตียนจึงได้เริ่มต้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และคริสเตียนได้เริ่มต้นเผยแพร่ตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์เริ่มต้นจากเยรูซาเล็มมณฑลยูเดีย สมาเรีย และก็ออกไปทั่วแผ่นดินโลก อัครทูตที่สำคัญที่นำเอาเรื่องราวของพระเยซูออกไปโลกกว้างชื่อว่าซาโลหรือเปาโลที่ออกไปทางยุโรปและก็ออกไปทั่วโลก แต่นั้นอันนี้เป็นภาพกว้างๆเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจะได้มีความรู้มีความเข้าใจที่เป็นที่มาว่าคริสเตียนเป็นยังไง และคำสอนของคริสเตียนที่สำคัญที่สุด หลายคนก็จะถามว่าเป็นอะไร นอกจากบอกให้คนกลับใจสมัยจากความบาป ให้คนทั้งหลายละทิ้งในสิ่งที่ไม่ดี อะไรเป็นหัวใจของคำสอนของคริสเตียนคือความรักไงครับ พระคัมภีร์สอนว่าจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิต สิ้นสุดใจ สิ้นสุดความคิด และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง และพระองค์สอนสาวกของพระองค์บอกว่าเมื่ออยู่ด้วยกันก็จงรักกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อันนี้เป็นหลักคำสอน แต่นั้นเราถือว่าความรักเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะปฏิบัติพระเจ้าด้วยความรัก เราจะปฏิบัติต่อพี่น้องด้วยกันด้วยความรัก เราจะปฏิบัติต่อเพื่อนบ้านด้วยกันด้วยความรัก ด้วยเอาใจเขามาใส่ใจเรา ขอให้ความรักของพระเจ้าได้บรรลุและประสบความสำเร็จ และผมมีความปรารถนาดีนะครับ ขอให้ท่านได้ประสบมีประสบการณ์กับความรักของพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกับที่ผมมีอยู่ในขณะนี้ เอาละครับ เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ จะได้เข้าใจ และรู้จักพระเยซูคริสต์ผู้ที่ตายถูกฝังและเป็นขึ้นมาจากความตายและจะเสด็จกลับมาอีกในอนาคต ขอพระเจ้าอวยพร ทุกท่านครับสวัสดีครับ